ขอบคุณครับท่านประธานครับ <coughs> กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภาขอหารือเรื่องการกำกับดูแลข้าราชการที่ใช้อำนาจโดยมิชอบ ซึ่งมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ จากการติดตามข่าวในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาพบว่า สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศได้รายงานข่าวพฤติกรรมของข้าราชการที่ใช้อำนาจโดยมิชอบเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องหลายกรณีตั้งแต่การใช้อำนาจทางการปกครอง โดยมิชอบต่อผู้ใต้บังคับบัญชา การเรียกรับผลประโยชน์จากการใช้อำนาจหน้าที่ และในรายล่าสุดมีกรณีการเรียกรับผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ และ การฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจจากจำนวนนักท่องเที่ยว ที่กำลังเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ดังนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ว่าหากมีเรื่องเข้ามา จะไม่ดำเนินการเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นแต่จะดำเนินการกับผู้บังคับบัญชาอีก2ระดับขึ้นไป เพราะถือว่าบกพร่องต่อการควบคุมลูกน้องนะครับและล่าสุดได้มีการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ในจังหวัดพังงาและจังหวัดระนองแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับในข้อเท็จจริงแนวความคิดในการลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าราชการเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำความผิดของผู้ใต้บังคับบัญชานี้ ได้กำหนดไว้ในแผนปฏิรูปประเทศ ด้านการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบแล้วตั้งแต่ปี 2564 โดยกำหนดไว้ในกิจกรรมปฏิรูปประเทศ ที่มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของประชาชนอย่างมีนัยสำคัญหรือที่เรียกว่า Big Rock ที่ 4 การพัฒนาระบบข้าราชการไทยให้โปร่งใส ไร้ผลประโยชน์ด้วยการให้ทุกหน่วยงานของรัฐจะต้องจัดทำและบริหารแผนความเสี่ยง ต่อการทุจริตและประพฤติมิชอบจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ในสังกัด โดยมุ่งเน้นเรื่องของการประพฤติมิชอบ และความร่ำรวยผิดปกติ และให้หัวหน้าหน่วย งานของรัฐใช้มาตรการทางจริยธรรมวินัย และอาญาต่อผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างรวดเร็วและเป็นธรรม พร้อมทั้งนำหลักความรับผิดชอบในการกระทำหรือที่เรียกว่า accountability ในระบบธรรมาภิบาล มาบังคับใช้กับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ภายในปี 2564 ดังนั้นแนวความคิด ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดังกล่าวเป็นเรื่องที่ดี และเป็นสิ่งที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยต้องปฏิบัติต่อไป กระผมจึงขอเสนอให้พระท่านนายกรัฐมนตรีนำเรื่องนี้มาเน้นย้ำกับหัวหน้าส่วนงานของรัฐทุกคนให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้ภาพลักษณ์ของประเทศดีขึ้น และสามารถจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างรวดเร็วต่อไป ขอบคุณครับท่านประธานครับ